สวัสดีค่ะคุณผู้ชมช่องเกษตรรับทรัพย์ โฟร์ที บูสเตอร์ วันนี้เราจะมาฉีดป้องกันแมลงโดยที่อันดับแรกเราจะใส่บูสเตอร์อันดับสอง โฟร์ที อันดับสามเคมี สามารถรวมไปด้วยกันได้ข้อควรระวังเมื่อฉีดบูสเตอร์ โฟร์ที ห้ามใส่สารจับใบทุกชนิดเพราะว่า โฟร์ที บูสเตอร์ซึมผ่านทางใบไม่ถึงหนึ่งนาที น้ำเจ็ดสิบห้าลิตร บูสเตอร์เจ็ดสิบห้าซีซี ต้นทุน ไร่ละสิบห้าบาท โฟร์ที หนึ่งช้อนต่อหนึ่งไร่ต้นทุนไร่ละสิบห้าบาทเหมือนกันเมื่อท่านใส่คู่หูดูโอนี่ไปแล้วแรงคูณสี่โรคพืชและแมลงต่างๆจะไม่ค่อยเข้ามารบกวนดังสโลแกนที่ว่า ต้นแข็งแรงแมลงไม่รบกวนที่สำคัญป้องกันเชื้อราและแบคทีเรีย วันนี้เรามาฉีดข้าวพื้นที่สิบห้าไร่ข้าวพันธุ์เบอร์ยี่สิบอายุสามสิบวัน น้ำที่เราใช้เจ็ดสิบห้าลิตร บูสเตอร์เราใช้เจ็ดสิบห้าซีซีเหมือนกันไร่ละห้าซีซี ใส่ลงไปเลย สามสิบ หกสิบ เจ็ดสิบห้า น้ำบูสเตอร์ผสมให้เข้ากัน ค่ะโฟร์ทีสิบห้าไร่สิบห้าช้อนไม่ต้องบวกเพิ่มนะ เพราะตัวบูสเตอร์แรงคูณสี่อยู่แล้ว หนึ่งช้อนปาดเรียบค่ะ เหมือนเดิม หนึ่ง สองสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า เดี๋ยวซองใส่บาง คนค่ะผสมให้เข้ากันค่ะ เดี๋ยวนี่นี่นี่ดู